สวัสดีค่ะ มุมมองส่องผสานวันที่สามนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ขอดูก่อนนะคุณ ก็จะเป็นพบในขณะเดินเล่นที่ริมทะเลสาบนะคะ สถานที่คือ Liyue นะคุณ แล้วทีนี้คือแบบว่า โอ้โห เรานึกว่าเขาจะเป็นโซนซูเมรุอย่างเดียวนะคุณ ก็วันนี้สิ่งที่ต้องตามหาคือน้องนกกระจอกนะคะ ออบบี้ ออบบี้หรือเปล่า แล้วก็น้องจิ้งจอกทะเลทรายสครูบ้า สคูบ้านะคะ แล้วก็น้องลองเบรกนะคะ ที่เป็นนกกระเรียน น้องนกกระจอกเนี่ยสนิทกับมนุษย์มากชอบเกาะอยู่บนไหล่ทุกคน แต่ยังไงก็ถูกฝึกมาคงไม่ถูกคนแปลกหน้าเอาไปหรอกมั้งนะ <laughs> โอ้โห เธอยังไม่แน่ใจเลยนะคุณ แล้วก็ส่วนน้องจิ้งจอกทะเลทรายก็ค่อนข้างรักความสะอาด หลายครั้งก็ตั้งใจทำชามน้ำหก เพื่อที่จะได้อาบน้ำ ส่วนตอนนี้น่าจะอยู่ตรงไหนสักแห่งแถวริมทะเลสาบ ก็คือทั้งสามคนอยู่แถวริมทะเลสาบ Liyue หมดเลยนะคุณ ส่วนคุณนกกระเรียนก็มีนิสัยที่ค่อนข้างเย่อหยิ่ง แทนที่จะบอกว่ามันชอบที่สูงสูง คือฉันคิดว่ามันน่าจะชอบมองคนอื่นจากที่สูงสูงซะมากกว่า โอ้โห โอเค งั้นเราไปเข้าท้าทายเลยนะคะ ก็จุดที่เข้าท้าทายคือตรงนี้นะคุณ เออเอาซูมออกมากไปหน่อย ก็สามารถวาร์ปมาทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคุณ ส่วนเสาที่เปิดน่าจะจุดเสานี้มั้งคะ เปิดแมปแผนที่เนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราวาร์ปไปทาง dungeon ละกันนะคะ ถ้ายังไงก็คนอื่นก็ถ้า dungeon ยังไม่ได้เปิดก็ตรงนี้ dungeon ราชวังลับเนี่ย ก็ ก็ไปวาร์ปใกล้ๆแล้วกันคุณ วาร์ปมาแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นนะคุณขอเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนใส่กระจกให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปกดท้าทายนะคุณ แต่จริงๆก็น่าจะพอมีเวลาอยู่สักระยะหนึ่งเพื่อให้เราใส่ของนะคะ โอเค วิอันนั้นอยากเก็บจุง <laughs> จะเก็บทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> โอเค มามาเรากดที่ป้ายเลยนะครับ พอกดป้ายก็จะเข้ามาใน ในเขตพิเศษเนาะคุณ ก่อนอื่นสำรวจดูเขตพิเศษจะอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้าง อืม เป็นโซนทะเลสาบนิดนึง แล้วก็เป็นโซนที่ เอ่อ เรียกว่า ภูเขาละกันเนาะคุณ ข้างบนนะคะ ก่อนอื่นก็กดดูเลยว่า น้องคนแรกนะคะ ออบบี้ เอ๊ะ อ้าว หาสคูบ้าก่อนเหรอ สคูบ้าอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราจำได้เลยคุณ ตรงนั้นจะมีกบสองตัวนะคะ <laughs> ตรงนี้เนาะคุณ เออ เดี๋ยวเราพาไปนะครับ ก่อนอื่นก็จากตรงนี้ใช่ไหมคุณ วิ่ง วิ่งมาทางนี้ก่อน แล้วก็จริงๆก็หันขวาเลยเนาะคุณ ก็จะเจอนะคะ <laughs> นี่นึกว่าเราอยู่ตรงคุยป้ายตรงนู้นเนาะคุณ ทำไมคุยป้ายแล้วมัน มันวาร์ปมาไกลจังอะ เดิมที่คุยป้ายตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ยังไม่มีสิงโตก็สังเกตเป็นจุดต้นไม้แดงนะคะ นี่เลย น้องอยู่ตรงนี้ ข้อสังเกตคือเวลาเราแบบว่าต้อง อ่า เวลาเราที่ต้องหาตัวน้องเขาอะเราจะมองได้แค่ระดับสายตาน้องเขาเท่านั้นเนาะ จะไปมองหันหลังไม่ได้เนาะ อันนี้เราเก็บคืนเลยนะคะ น้องอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ส่วนตัวถัดไปนั้นมา น่าจะเป็นน้องน้องนกแล้วแหละคุณ อันนี้คือออบบี้นะคะ ออบบี้อยู่ตรงนั้นที่เราเจอน้องสคูบ้าเนาะคุณ ออบบี้อยู่ตรง โอ้โห อยู่ตรง <laughs> ตรงรูปปั้นนะ ออบบี้ โอ้โห โอเค ออบบี้น่าจะอยู่รูปปั้นนั้นแหละคุณ เขามีสายลมให้เราด้วยแสดงว่าเราเราได้ใช้นะคะ งั้นเราก็มาที่กระแสลมตรงนี้นะคุณ แล้วก็บินขึ้นไปครับ น้องน่าจะอยู่ในอุ้งมือ เอาอยู่บนไหล่นี่ไง อุ้ยน้องชอบอยู่บนไหล่จริงด้วยคุณ โอ้โห เธอ เก็บคืนสำเร็จ เรียกการเก็บคืน <laughs> ไปที่น้องคนสุดท้ายนะคะ น้องคนสุดท้ายก็ยังคงคอนเซปต์อยู่ที่สูงเนาะ นี่สูงกว่า นี่กระแสลมเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็น เอ่อ ต้องเรียกว่ารูปปั้น อันที่ไม่ใช่อันที่เห็นอยู่เนาะคุณ เป็นอันที่มีแต่หอก <laughs> มีแต่หอกอยู่ขึ้นมาเนาะคุณ โอเค จำพื้นที่ได้ละครับ เพราะฉะนั้นน้องอยู่ทางซ้ายมือนี่เลยคุณ น่าจะอยู่ตรงแถวนั้นแหละ อืม ไม่ยากเนาะคุณ อย่างน้อยน้อง น้องพวกนี้เขาก็ไม่ได้แบบมุดดินอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เราเก็บคืนแล้วนะครับ อ้าว ไม่ได้เปิดตำแหน่งสุดท้ายเลยคุณ อ่ะอ่ะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีจุดตรงนี้ แล้วก็ตรง เอ่อ รูปปั้นยักษ์ใช่ไหมคุณ ตรงนี้ ตรงรูปปั้นยักษ์ แล้วก็ตรงนี้เนาะ โอเค เก็บรางวัลกันครับ เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์ หรือพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ